การ์ดเนี่ยควงสาวควงผู้ชายเข้าบ้านสองคนต้องมาคุม
คนเดียวครับคนเดียวผมไม่เกี่ยว
ไอจิมไอจิมไอจิม ไอจิม
ครับ
เดี๋ยวพี่ไดโนยืนตรงกลางครับผม ยืนตรงกลาง
กลางระหว่างพี่กับ
อ่า กลางกลาง
กลางระหว่างพี่กับกัญชา
อ่าอ่าอ่าหน้าออกครับจิมมี่ถ่ายรูป
ที่
เจอกันใน Equality Town นะฮะเจอกันใน Equality Town หนังสือพิมพ์นะฮะ
<laughs>
เจอกันฮะ นั่นแหละฮะสวยฮะ ใช่ฮะ
เรียบร้อย ไดโนเป็นข่าวแล้ว
ข่าวหน้าหนึ่ง
นี่
สาวน้อยเรียนสาแท่งบรรษาสี่เล่มเลย
ราชินีแห่ง Equality บริการเพียบเลย
อ้าว
โทษ
เอาตี
เรียบร้อย
พี่โทษโทษ
กันเอง
หวดกูซะแล้ว
พี่โทษโทษ กดผิดตัว
เจมส์ไปปั่นคนดีกว่าไปใครอยู่ในเมืองวะ
อย่าตีกันวัยรุ่นอย่าตีกันอย่าตีกัน
หมายถึงอะไร อ้าวเรียบร้อย
อย่าตีกันวัยรุ่นอย่าตีกัน
ล่าสุด
ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ทำร้ายประชาชน
แล้วเราจะออกจากป่ากล้วยนี่ได้ยังไงเนี่ย ไป war zone ไหม ไป war zone ไหม พาเดโนไปซ้อมต่อยหน่อยไป war zone ไหม
อะไรนะ
ไป war zone ไหมพาเดโนไปซ้อมต่อยหน่อย
อ่ะได้ไปดิปะ
เราไม่มีรถกันมานะพวกหนูมากับพี่แกชา
มี ที่พี่มีคันหนึ่ง
อย่าลำกันวัยรุ่นอย่าลำกัน
ไป war zone ไหม
ขออนุญาตลำนะครับขออนุญาตลำนะครับ
ไป war zone ไหม แล้วออกยังไงล่ะบ้านหลังเนี้ยมันออกยังไงอะ
ขออนุญาตลำครับขออนุญาตลำครับขออนุญาตลำ